กำลังจะเริ่มแล้วนะครับกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ
ออกมากดบูทเลย
รีบ
รอบแรกนะครับของรุ่น Rookie นะครับ อายุไม่เกิน 15 ปีนะครับ
ก็ของเกาหลีอ่ะ
อายุไม่เกิน 15 ปี
ของเกาหลี
ไอ้บูธสุดแล้ววะ
กติกาเดียวกันกับรุ่น lady เดินนะครับ รุ่น lady เลยนะฮะ
ไอ้บูธ 09ไอ้บูธ09ไม่ใส่ลายไม่ใส่ลาย
5 รอบเก็บคะแนน
ไอ้บูธ
09ครับตอนนี้ 09 เลข 08 นะครับ 08 ขึ้นไปนำ
อีโมดปล่อยไหลดิ
08 นำแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ
กูโคตรรั่วเลย
วิ่ง 360 เลยนะครับ เกือบ370 370 ด้วย 5 รูป่ะครับ 5 รูบวก4นะ
5
ฮะ บวก5ด้วย เต็มแม็กเลย อ๋อ มาชั้น2นะฮะ เสียวนะฮะ บอกตรงว่าเสียวนะฮะ
แลกเซ็ตกับผมได้ไหมฮะ
ถ้าเกิดแฮ็กตัวละครทีมงานแบนยก IP นะฮะ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ
ยกไอพี
เอาใหม่ว่ะเฮียกูรอบนี้โคตรรั่วเลย
เราไม่ร้องนะไม่ร้องนะฮะ
อย่าร้องอย่าร้อง
แบนยก IP นะครับ
เลยไม่เป็นไรมีตั้งหลายรอบ
โอเค
รอบหน้าดีกว่าไม่ไหวว่ะ
นะครับ
เหมือนยังไม่ปลดยังไงไม่รู้อ่ะ
08 นะครับ 08 นะครับนำแล้วนะครับนำแล้ว
มันปลด 380 ยังวะ กูยังไม่ได้ปลดเลย